เงินเฮาแล้ว
สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคน
สบายดีจ้าปะลุง
มื้อนี้น้องลุงสิไปไส มื้อนี้เฮากามากินปิ้งจีนเด้อจ้า สบายดีป้าลุงบ่สุขุสุคนลืมสบายดีแหละ
อืมน้องลุงก็ลืมสบายดี
ก็มากินปิ้งจีนกับน้องลุงเด้อจ้าเมื่อกี้นี้พวันโทรมาพี่น้อง
อืม
เฮาก็ถาดนแหละ
อันนี้พากย์เสียงเอาเด้อจ้าเพราะว่าเขาเปิดเพลงเนาะ
แม่นเพิ่นเปิดเพลง
เปิดเพลงดังดัง
เฮาก็ท่าท่าบักโดนๆหนึ่งเนาะน้องลุงเนาะ
อืมถ่าดน
ยังบ่มาจักเทื่ออยู่
น้องลุง
คนก็หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แบบมันเป็นแบบคือคือตลาดอันกลางคืนหั้นนะน้องน้องลุงเนาะ
โดย
แบบขายของกินของหยังมีแต่แบบวัยรุ่นเข้ามาเลาะกินน้องลุงก็เล่นเกมท่าพี่น้องเอ้ย
อืมเล่น
มีร้านข้าวปอกข้าวเปียกหยังเนาะน้องลุงรถก็หลายหลาย
เล่นเกม โดย
เฮาก็ท่า <laughs> จักน้องลุงเว้าหยังเมื่อกี้นี้
ถ่าดน ถ่าดนแฮง
แม่นท่าโดนแรง เขาสั่งมาบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
น้องลุงว่าโอ๊ยกินเบิดอยู่ดอกว่าเอ้ยนัท น้องลุงหิวข้าวเพิ่นว่าได้
ไอ้นัทเรากินหลายอยู่แล้วเด้
เออ <laughs> สุดท้าย กินเกือบบ่เบิด
อืม
เหลือนิดหนึ่งเหลือผักนิดหนึ่ง
อืม
ดีแต่เบิดเนาะ
อืมที่เหลือเบิดเพราะว่าไอ้นัทจับเรียบ
อืม <laughs> ปานนั้นน่ะบ่อยากปานใดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
อืม อืมแต่สุดท้ายเบิดจาน
<laughs> สุดท้ายเบิดจานน้องนัทก็ถ่ายแวบไปแวบมาอยู่เพราะว่า
ยัน
โหลดไปโหลดมาเนาะ
ยันมันบ่ฮอดนาทีหั้นน่ะเนาะ
แม่น อ่ะบัดนี้ก็ตัดมาฮอดตอนฮอดแล้วเด้อจ้ามาแล้วเห็นบ
อืม
่ มาแล้วปิ้งจีนเฮาก็เฮาก็ บ่ได้อั่นฮวดแจ่วเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องลุงเผ็ดเจ้าจ้ำจะเป็นแนวใดเผ็ดบ่
เผ็ดแฮง
เผ็ดแรง
แต่คันเราจ้ำน้อยเดียวบ่รู้สึกแต่แต่เผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
เผ็ดๆหน่อยหนึ่ง
อืม
ดีแต่บ่ฮวดคันฮวดน้องลุงกินบ่ได้เลยแหละนี่เนาะ
อืมบ่ได้กินเลย
อืม เผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ยน้องลุงเพิ่นก็ใส่เห็ดเข็มก่อนเลยเพิ่นมักเห็ดเข็มแม่นบ่
เลย ใส่ฮอทดอกชีสนำ
อือ
มักกินชีสเด้
มักกินฮอทดอกชีสข้อยว่าเขาปิ้งหายังบ่อยากสุกปานใดแบบคนหลายแล้วเขาปิ้งเขาปิ้งฟ้าวหั้นนะปิ้งบ่สุกหั้นนะ
อืมพอขอของซุมเฮาโตโตเฮ็ดเห็ดเข็มห่อหมูอะ
บ่สุกบ่
อืมบ่สุก
แม่นซะบ่
นั่นแหละมันจังหยาบค่ะ
เออโตโตปิ้งโตซี้นหาเอื้อยว่าบ่สุก
อืม อืมมันบ่สุก
แต่โตเห็ดเข็มมาห่อหาสุกอยู่ดอกเอื้อยว่า
อืมสุกอยู่แต่แต่ตัวสิ้น ปิ้งหา นั่นแหละมันจังหยำยากค่ะ
<laughs>
เฮาหยำกินบ่ได้เลยมันยังบ่สุกเด้
เปิดเพลงพี่น้องเลยเลยได้พากย์เสียงเอาเด้อจ้า
อืมตอนนี้อยู่ในห้องแอร์
แม่น แซ่บน้องรุ้งอะ
อืมแซ่บแฮง
เอื้อยนัทปล่อยให้น้องรุ้งกินก่อน
จะจักหน่อยจั่งกินทีหลังเพราะเพราะว่าลืมถือขากล้องมา
แม่นเพราะว่า <laughs> จักหน่อยเพิ่นก็อิ่มแล้วนี่ค่ะ
และ อืมและแล้วก็จักหน่อย พอสั่งตุกน้ำมาก็ใส่ตุกน้ำอีกบัดนี้จักหน่อย
แม่น
อืมพากเสียงเอา
น้องรุ้งก็จ้ำ
ย้ำอีกครั้งว่าสั่งย้ำเอ้ยย้ำอีกครั้งว่าพากเสียงเอาเด้อจ้า
เผ็ดเผ็ดเดะ
<laughs> พากเสียงเอา
<laughs> พาก พากกับน้องรุ้งก็เว้าสวนกันไปสวนกันมาอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บคัก
เจ็บคักเจ็บแน่ยอมเอายอมเอา
เนาะ ใครแต่มื้อนี้วันศุกร์เพิ่นว่าใด
อืมแค่แต่ว่ามื้อนี้วันศุกร์
ตัดมาอีกรอบ
มื้ออื่นมื้ออื่น
บัดนี้ น้องนัทตั้งกล้อง <laughs>
ตั้งกล้องตั้งกล้องใส่ตุกน้ำ
แม่น น้องนัทยังบ่ได้แก้เครื่องเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่โรงเรียนแล้วก็ไป อั่น ไปซื้อเครื่องแม่น้อยแล้วก็พาน้องรุ้งมากินเลย
อืม
หน้าปากก็ซีดซีดได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่ได้ทา แต่แซ่บ
แซ่บแฮง
ข้อยมีได้น้องรุ้งอัน อันน่ะปิ้งค่ะ อันหยังผงปิ้งหั้นเดะ
ผงปิ้ง
ผง ผงปิ้งจีนหั้นเดะ มีแต่คันซื้อฮอตดอกมาซื้อนั่นซื้อนี่มาแล้วข้อยก็สิเฮ็ดแจ่วแล้วก็ทากินก็ได้
อืม
หรือว่าคนไทยเอิ้นหม่าล่าแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัดมาอีกรอบบัดนี้
อืมน้องลุง
กินกับน้องรุ้งบัดนี้
น้องลุงมานั่งนำบัดนี้
<laughs> น้องรุ้งมานั่งนำ
บ่เห็นหน้าเลยนัด
เห็นหน้าอ้ายนัทจ้ำ
ไอ้แก้วมาตั้งไว้นี่เนาะมันจั่งบ่เกะกะวางถ้วยหั้นเนาะ
แม่น แม่นแล้วบัดนี้ก็แซ่บ <laughs> น้องรุ้งก็บ่มักอัน
แซ่บคือเก่า
อันนั้นเนาะ ลูกชิ้นอิหยังเกาะเขาเอิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาหั้นเดะ อันน่ะปลาเต้าหู้หั้นเดะ
อืม
บ่มักบ่เจ้าค่ะ
อืมบ่มักเลย ตอนแรกเราก็คิดว่ามันบ่แม่นลูกชิ้นปลา
อ๋อ
คิดว่าเป็นลูกชิ้นธรรมดานี่แหละ พอลองกินกินเบิ่งรู้เลยลูกชิ้นปลาบ่กินแล้ว
บ่ เจ้าบ่มักติ
อือบ่มักแบบมันคาวๆหั้นนะ
อ๋อ เออว่าแซ่บเดะ
แบบมักมักกันคนละแบบซั้นนี่
แม่น มักคนละแบบกัน วันนี้เราก็สิได้กลับบ้านเลยเด้อจ้า ลาไปก่อนนะจ้าป้าลุง คลิปนี้ก็บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า